ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม ขอเชิญครูและนักศึกษากศน.
ในเขตพื้นที่ให้บริการ 4 จังหวัด ได้แก่ บึงกาฬ มุกดาหาร สกลนคร และนครพนม
ส่งโครงงานวิทยาศาสตร์เข้าร่วมประกวดโครงงานสำหรับนักศึกษากศน.ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โครงงานวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนปลูกฝังกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ให้กับนักศึกษากศน.ตลอดจนปลูกฝังกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ให้กับนักศึกษากศน.การจัดประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ได้มีการจัดการประกวดโครงงานแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ 1. การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ พัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทการจัดการขยะมูลฝอย 2. การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม เปิดรับสมัครทีมเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน ถึง 17 กรกฎาคม 2563 และจัดประกวดในระดับพื้นที่ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม เพื่อคัดเลือกทีมชนะเลิศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ พัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทการจัดการขยะมูลฝอย และทีมชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม เป็นตัวแทนเข้าประกวดในระดับประเทศ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต จังหวัดปทุมธานี ในวันที่ 14 สิงหาคม 2563 สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม หมายเลขโทรศัพท์ 042 530 780 หรือดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมได้ที่ www.nkpsci.ac.th และทาง Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม ห้ามพลาด แล้วพบกันในวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 นี้ค่ะ